อ้าว กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่องยูทูบดั้มซิ่งศรีสะเกษครับ มื้อนี้มาเบิ่งอาจารย์เอารถมารื้อคอนกรีตครับ คอนกรีตเข้าบ้าน ตอนแรกเพิ่นให้ผมมาเฮ็ด บัดนี้ผมบ่มีเวลาว่างแล้วก็ มันก็ส่งเฮ็ดยากนะครับ ต้องให้อาจารย์ประสบการณ์หลายๆ เพิ่นมาเฮ็ด ลูกศิษย์คือผมนี่ก็สิบ่ค่อยหาญปานใด ต้องฝีมืออาจารย์ เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นสิลงนี่ล่ะ มาจอดรถซะก่อน นี่ รถอาจารย์นะเฮา มาขี่ มาจากนี่ครับ เทรลเลอร์เองครับ สุดท้ายเพิ่นสิให้ลูกชายเพิ่นขับ สวัสดีครับ เอา เจ้าคือบ่ดับรถเจ้า รถเจ้าคือบ่ดับ นี่ครับ คอนกรีตหม่องนี้ เอา มาแคทมาใส่ป่า
กำลังมาทางกด
เอารถดำออกมา
โอ้ นั่นสิ ไอ้น้อ อยากได้แป้นมา
เอาอยู่ เอาอยู่ ครับผม
นั่นละสิห้องล่างนะ ประตู ล่างประตู
ประตูออกเนี่ย ถ้าว่าน้ำย่านประตูเขาหลุดลงย่านมาลง
<laughs>
ถ้าสิหลุดออกอยู่แน่เอา
ว่าแต่ให้บักแคทขับมา โอ้ เอาลง นี่อาจารย์ขับเองครับนี่ เรานี่บ่ได้ย่านได้ซ้ำหนึ่งนี่ ป่า 2 ไร่ 3 ไร่ เราก็เอาลงแล้ว ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ โอ้โห เราก็สิเล่นแบบโหดๆ จักหน่อย หวาดเสียว เอาหินออกบ่ปะ เอาหินออกบ่ ข้างหนึ่งมันบิดมาพี้เลย ข้างหน้าเลย แล้วยางดันไปมันหมุนมา
ทางไหนครับ
นี่ล้อนี่มันบ่ไปนำ มันโดนดากกันบิดไปพุ้น นี่มันคาก้อนหินนี่
นะ
มันติดก้อนหินก้อนนั่นล่ะ
ยาวลงไปเลยได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ลงให้มันไหลมาพี้เลยได้บ่ โอ้ อันตรายเนาะ เราใส่ก้อนหินไว้ หมุนทางพี้ได้บ่ป๋าจักหน่อย มันบิดเหรอ โอ้ โอ้ ฮะ เราเคยดีดรถลงเทื่อหนึ่งเลย นี่ ทำนี่ละปีนลงมาเลย 10 ล้อดีดเรา นี่เป็นงานรื้อคอนกรีตน้อยๆ ครับ บ่หลายนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้ผมมาดู บ่มี ออกแล้วครับ บ่มีเวลามาเฮ็ด ผมว่างวันพุธ เพิ่นสิพาเฮ็ด ก็เลยให้อาจารย์มาเฮ็ดให้ ก็บ่หาเฮ็ดนั่นแน่ล่ะ มันเป็นตาย้านซะเหลือเกิน บ่แจ้งวะ เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย โอ้ ดีๆ เทิงกำแพง เทิงเฮือน ทางนี้ก็เป็นเฮือน ทางนี้ก็เป็นกำแพง ครับ น่ากลัวนิดหน่อย เอา
ห้างให้ดีแน่แต่มันเหยียบอยู่ ห่างห้างนี่ว่าแป้งห่างมันจะซื้อวางได้ที่วางซื้อให้เขานี่ แต่มันอันเหยียบถือกันเล็กตัวนั้นนะครับมันสีแป้นนะครับ ผมก็มีตัวนั้น ให้ตัวนั้นล่ะเส้นๆข้างๆนึงก็ได้ อย่าไปเหยียบ ที่เร็วไม่มาอีก
เท่ดนเลย
เออซื้อเลยซื้อเลย เออ โอเค
ต่อห้องแฟนก่อน
เออ เออ เนื้อบาด เออ เอาซื้อร้อยตัวน่ะ โอ้ยแอร์เขาจังว่ามันบ่หมุนอยู่วันไหนไม่หำ
เพราะผมยังบ่เย็นเลยตัว
บ่มันเปิดแอร์แล้วบาดนี่บาดหมู่บ้านหมู่บ้านก็ที่ดีอยู่บาดนี่จังได๋จังว่าอันตัวนี้ก็บ่มาตัวพุ่นก็บ่มา
บ่มาทั้งสองเลย
เออ
คอมกับบ่หมุนบ่
คอมก็บ่หมุน เฮ็ดมาใหม่ๆอยู่เด้
บ่มีแอร์ครับบ่ไปหยัง ระวังหลังคาเด้อฟ้า เฟซได้ข้างหน้า
บ้านน่ะเจ้า ว่า
ปุ๊บห้องตัว โอ้ไงแฮง เออนี่ดิ ยามมันกระเด็นนั่นสิถือกระจกแตก แต่เราบ่ไปหยังเราบ่ยัน บ่ต้องยานเลยระดับอาจารย์เฮาแล้ว ตอนนี้นึง ฮะ
ดูราคาเนี่ย
บอกเล่าได้นั่น บอกเล่าได้ในหลังคานะ
ราคาเฮียเรื่องบอกเลย
<laughs>
เป็นอย่างนี้กัน
นั่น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  มันแคบเนาะทั้งหลังคาเนี่ย
บอกแล้ว ไปยัง
โอ้ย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 
ไม่บอกเราเลย
แบง ก็เห็นอยู่ด้านหลัง โอ้
เยี่ยม กูเรียกบอยเรียกว่า ไปก็ไปได้
หลังคาเด้อป๋า อู้